สายไฟมารวบมา ตัวรีโมทนี่ใช้กดสตาร์ทเครื่องนอกรถได้ถ้าจะใช้สตาร์ทกดล็อกก่อน กดล็อกหนึ่งครั้งนะพี่แล้วก็กดล่างสุดเลยกดค้างไว้5 วิ กดค้างไว้5 วิแล้วค่อยปล่อย แล้วก็สตาร์ทเครื่องเอง เยี่ยม หลังจากสตาร์ทเครื่องเสร็จจะมีเสียง2ทีแจ้งว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง ถ้าเราจิ้มสตาร์ทที่บนรถมันจะไม่เตือนหรอกแต่ถ้าจิ้มในนี้จะเตือน ก็เบื่อบางทีเราไปนั่งทับไม่รู้ไงมันก็จะมีเตือนว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็สตาร์ทเสร็จปล่อยไว้อย่างนี้เลยไม่ใช้อะไรรถอีก10 นาทีมันดับเอง หรือถ้าเรากดคลายล็อกขึ้นไปขับรถขับได้เลยไม่ดับ
แต่ถ้าเกิดเราขึ้นไปแล้วเราไม่คลายล็อกมันก็ดับ
ไม่เราขึ้นไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันล็อกอยู่
อ๋อมันล็อกอ๋อก็ต้องคลายล็อกอยู่ดีอ๋อ
ถ้าเรากดคลายล็อกเปิดประตูปุ๊บมันไม่ดับแล้วขับได้เลย
ไม่ดับอัตโนมัติเลย
แล้วก็ตอนนี้ถ้าเราจะดับเครื่องกดปุ่มเดิมกดค้างไว้5 วิ
วิ่งได้ครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่กดปุ่มนี้แล้วเราคลายล็อกเราไปเปิดนี้
ก็ดับบนรถได้
เอากระดับบนได้อ๋อแต่แล้วระหว่างที่เราสตาร์ทปั๊บเนี่ยแล้วเราเปิดแอร์ทิ้งเอาไว้เนี่ย
ใช่ เปิดได้หมดเลย
มันก็จะเปิดไอ้ตัวนั้นมาเลย
ใช่แอร์พี่ไม่ต้องปิดแล้วระบบมัน auto เลยตอนเนี้ย
อ๋อ อ๋อเปิ ดไว้ตลอดเลย
ใช่เพราะว่า
โอ้เยี่ยม
หลังจากพี่ติด push start เวลาสตาร์ทเครื่องมันจะปิดแอร์ของมันเอง
ครับ เหรอโอ้โห
เนี่ยอย่างพี่คอยดูเอามืออังเนี่ยจะไม่มีลมออก
อ่า อ่าไม่รู้บอก
เนี่ย พอสตาร์ทเสร็จมันถึงมีลมออกมา
โอ้โห
มันจะตัดระบบของมันเองทุกอย่างนะครับ
เออฮะครับผม
ตัวนี้เวลาสตาร์ทเหยียบเบรกด้วยดับเครื่องก็เหยียบเบรก
อ่าเหยียบอีกด้วยทุกครั้งโอ้โห
สตาร์ทก็เหยียบเบรก
ครับ
นะครับ แล้วก็ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องอยู่ลงจากรถได้
ครับ ครับ
เปิดแอร์ทิ้งไว้มีผู้โดยสารอยู่ในรถก็ล็อกไว้ได้เราเดินไปธุระก็กดล็อกนี่
ครับ ครับ แล้วก็กดล็อกไว้เลย
กลับมาได้ขึ้นรถกดคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปขับได้เลย
เอาคลายล็อก
แล้วก็ดับเครื่องก็เหยียบเบรกด้วย
ถ้าต้องเหยียบทุกครั้ง
ครับแล้วก็
สตาร์ทก็เหยียบทุกครั้ง
ถ้าเราจะไม่สตาร์ทเครื่องแต่เปิดวิทยุชาร์จโทรศัพท์
ชาร์จโทรศัพท์
ไม่ต้องเหยียบเบรกครับกดเข้าไปเลย
ต้องเหยียบเบรก ไปหนึ่งครั้ง
กดครั้งที่หนึ่งวิทยุเปิดได้ชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้
อ่า
กดครั้งที่สองมันจะเปิดไฟหมดทุกอย่างเลย
เอาทุกอย่างหมดเลย
กดครั้งที่สามปิดจะวน
ครั้งที่สองมองดูไม่จำเป็น
แล้วก็ ตัวนี้เป็นการขโมยเราล็อกไว้
ล็อกไว้
มันสตาร์ทเครื่องไม่ได้ครับ
อันนี้ได้
นะ มันสตาร์ทแล้วมันก็หยุดไปเลยของมันไม่ให้ใช้
อ๋ออ๋อไม่ใช้
นะครับ
นอกจากว่าเราต้องคลายล็อกแล้วก็ถึงจะทำได้
คลายล็อกแล้ว ใช่ อย่างนี้นะครับ แล้วก็
แสดงว่านะครับผมขอถามนิด
ตัวนี้ก็จะมี smart key ด้วยนะถ้าเราดับเครื่องแล้วลงจากรถแบบนี้เลยเราลืมล็อกรถ
สามารถ
ถ้าเอารีโมทไปด้วยเดินห่างไป3 เมตรพี่ประมาณ
ครับ
3-4 เมตรประมาณ ล็อกของมันเอง ถ้าเราเข้าใกล้ระยะ1 เมตรครับมันก็จะคลายของมันเอง
ครับ
ประมาณเมตรหนึ่ง
อ่าครับ